ฮะ นี่มันอะไรกันนะเวทีขนาดใหญ่ขวางทางไปหมดเลย
มีแผนการอะไรกันนะ
หากมีใครรู้สึกแย่หลังจากที่ดูละครเวทีนี้ข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ใครโมโหเลย ข้าแค่อยากทำให้ถ้าละครเวทีที่ว่าละครเวทีนี้ไม่ใช่เรื่องจริงและหากนึกถึงหน้าคุกกี้ตัวไหนขึ้นมามันก็แค่ความบังเอิญก็เท่านั้นแหละ <laughs> กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีราชาโง่เขลาราชาผู้นี้มีแต่ความโอหัง และมักจะอิจฉาคุกกี้
จะมามีคุกกี้ที่แข็งแกร่งกว่าข้าอยู่บนโลกนี้ไม่ได้หรอกนะ
ราชาผู้นี้ มีคุกกี้ที่เขารู้สึกอิจฉามากที่สุดด้วยซึ่งก็คือคุกกี้ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้า ที่สืบทอดเจตนารมณ์ต่อจากเหล่าเทพ ราชาผู้โง่เขลา เฝ้ารอคอยวันที่จะได้กดขี่ข่มเหง
เมื่อกี้นี้มันอะไรกันนะ
เมื่อกี้นี้พวกเราได้ดูอะไรกันไปนะ
เรื่องราวนั่นมันดูคล้ายๆกับเรื่องที่พวกเราได้ยินมาแต่ก็ไม่ค่อยจะเหมือนสักเท่าไหร่เลย
เล่าซะคุกกี้ราชาพูดดูแย่ไปเลย
โกหกทั้งเพ ไม่มีทางที่ท่านราชาพูด จะปกป้องต้น
เห็นว่าเป็นคุกกี้แห่งความเท็จด้วยนี่ ก็แปลว่าคงจะเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นนั่นแหละ
ไม่ใช่แค่กุเรื่องโกหกไปเรื่อยเท่านั้นนะ แต่เอาเรื่องจริงมาแอบผสมผสมไหนจะเรื่องที่พูดถึงคุกกี้ที่สืบทอดเจตนารมณ์ต่อจากเหล่าเทพ
คุกกี้ชาโดมิลเป็นคุกกี้ที่เคยทำให้โลกทั้งใบ ตกอย่าไปเชื่ออะไรกับคำโกหกเลยเพราะอาจจะ ถูกพลังนั้นล่อลวงเอาก็ได้
แช่แข็งทุกสิ่ง
แด่ราชินีข้า
แช่แข็งทุกสิ่ง
แด่ราชินีข้า
อำนาจแห่งเทพ แช่แข็งทุกสิ่ง
แด่ราชินีข้า
อำนาจแห่งเทพ มัมมี่
แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ก็มีโอกาสทองลอยเข้ามาหาก็เหล่าเทพอำมหิตที่ชอบทำตามอำเภอใจทั้งหลาย ดันลงโทษเหล่าคุกกี้ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้าซะงั้นน่ะสิ
ยาฮู ข้าจะปกป้องเองเพราะจะมามีคุกกี้ที่แข็งแกร่งกว่าข้าอยู่บนโลกนี้ไม่ได้ยังไง
ในขณะที่ปกป้องต้นซิลเวอร์ทรี ราชาผู้โง่เขลา แล้วเขาก็คิดว่าช่วงเวลานั้น ช่างเหมือนผู้ที่โง่เขลามากจริงๆ
จะขับขานเพลงแห่งชัยชนะ
คุกกี้เพียววานิลา เป็นอะไรหรือเปล่า
ข้าไม่เป็นไร
ที่คุกกี้ชาโดมิลบอกว่าทักทายเจ้าเมื่อกี้ คือเรื่อง
เจ้านั่นเลียนแบบเสียงแสงแห่งความจริงแล้วพูดกับข้าจากทางด้านหลังของดวงจันทร์
อะไรนะ
ว่าแต่ไม่ได้โดน
สุดท้ายก็เผยตัวตนออกมาข้าเลยถ้าพลังที่ข้าใช้อยู่ตอนนี้ มันไปเชื่อมกับพลังแห่งความเท็จของคุกกี้ชาโดมิลจริงๆ เราจะทำยังไง
ข้าพอจะเข้าใจหัวอกของเจ้า ที่ว้าวุ่นกว่าใคร เพราะเจ้าเป็นผู้ที่มีแสงแห่งความจริงที่เชื่อมต่ออยู่กับพลังแห่งความแต่เจ้าอย่าไปหลงกลคุกกี้ชาโดมิลเชียวล่ะความสามารถพิเศษของเขาเน่ะ คือการทำให้นี่เป็นช่วงเวลาที่เจ้าควรจะเพ่งสมาธิไปที่เสียงที่อยู่ข้างใน มากกว่าไป
เจ้าต้องตั้งสมาธิเอาไว้ให้ดีนะคุกกี้เพียววานิลา หากเราขัดขวางคุกกี้ชาโดมิลไม่ได้ในตอนนี้ มันจะต้อง
ข้าเข้าใจแล้ว คุกกี้เซนลิลลี่
ท่านราชาเข้ามาเพิ่มอีกแล้ว ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า
ข้าไม่เป็นไรหรอก เพราะหน้าที่ของข้า คือการต่อสู้ไปจนกว่าข้าจะต่อสู้ไม่ได้อีกต่อไปยังไง
แช่แข็งทุกสิ่ง
มัมมี่
แช่แข็งทุกสิ่ง
มัมมี่
แช่แข็งทุกสิ่ง ได้ลิ้มรสพลังของน้ำแข็งแล้วใช่ไหมล่ะ
ลองหลงไหลไปกับกลิ่นของดอกลิลลี่ดูสิ ว่ากันว่าหากดวงจันทร์ร้องไห้ ดอกไม้ทั้งปวงก็จะหลั่งน้ำตา
ถึงไหนแล้วล่ะเนี่ย อ๋อ ใช่ใช่ แล้วในตอนนั้นเอง ก็มีคุกกี้ที่แสนฉลาดหลักแหลมตัวหนึ่ง ที่เข้าใจกลไกบนโลก
เราจำเป็นจะต้องมีพลังของคุกกี้ทั้งห้าเพื่อที่จะทำให้กลไกของโลกแห่งคุกกี้กลับมาสู่จุดที่ถูกต้อง
อ้าว เตรียมตุ๊กตามาผิดตัวนี่นา ไปเอามาใหม่เลย
เราจำเป็นจะต้องมีพลังของคุกกี้ทั้งห้าเพื่อที่จะทำให้กลไกของโลกแห่งคุกกี้
เอ้า อะไรกันล่ะเนี่ย เป็น <laughs> ขอโทษที ขอโทษที ข้าต้องคอยตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกให้เอาเป็นว่า มาต่อกันเลยดีกว่าไหม
ข้าจะพาจิตวิญญาณของทุกท่าน มาสู่โลกใบนี้อีกครั้งหากท่านได้กลับมาอีกครั้ง ขอให้ท่านโปรดฝากฝังเรื่องร่างคุกกี้ที่เปี่ยมไปด้วยชีพในวันที่ทุกท่าน ได้พลังเดิมคืนกลับมาทั้งหมด โลกแห่งคุกกี้เองก็คงจะ
คุกกี้ที่แสนเฉลียวฉลาดตัวนี้ ได้ให้สัญญากับทันใดนั่นเอง
แช่แข็งทุกสิ่ง
ลุ่มหลงในกลิ่นนี้ดูสิ
แช่แข็งทุกสิ่ง
ลุ่มหลงในกลิ่นนี้ดูสิ
แช่แข็งทุกสิ่ง
ลุ่มหลงในกลิ่นนี้ดูสิ
มัมมี่คุกกี้ที่แสนเฉลียวฉลาดในฉากเมื่อกี้นี้
แต่มันจะเชื่อได้ขนาดไหนกันนะ
ถ้าที่พูดไปมีเรื่องจริงอยู่ด้วยแม้แต่นิดเดียวละแปลว่าแผนของคุกกี้แม่มดแห่งความมืดนะ จะต้องแยก
แต่ว่าที่คุกกี้รสสตรอเบอรี่บอกว่าไม่รู้จะเชื่อได้ขนาดไหนมัน
ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเลยเป็นปัญหานี่
ที่บอกว่าจะให้ร่างที่มีชีวิต มันหมายความว่าจะอบร่างคุกกี้ที่
อบคุกกี้ที่มีชีวิตขึ้นมาเหรอ มันเป็นไปได้ด้วย
อาจจะทำได้ก็ได้นะ เพราะตอนที่ข้าไปงานเลี้ยงของเหล่าแม่มด ข้าได้ไปรู้วิธีการอบคุกกี้ที่มีชีวิตขึ้นมานะสิ กลีบดอกไม้บานสะพรั่ง
ฉากถัดไปก็คือ
ฉันไม่อยากฟังหรอก หยุดเอาเรื่องจริงกับเรื่องไม่จริงมาปนกัน เพื่อทำให้คุกกี้สับสน แล้วออกมาสู้กันซึ่งซึ่งหน้า
อย่าบอกนะว่าพวกเจ้า อยากจะรีบดูฉากที่ข้าออกมากันไหม
ก็ฟังตามที่อยากฟังอยู่นี่ไงเล่า
ดาวเด่นก็มักจะปรากฏตัวในฉากที่พีคที่สุดกันทั้งนั้นแหละ อีกไม่ช้า ก็จะถึงช่วงไฮไลท์ของละครเวทีเรื่องนี้แล้ว อดตั้งหน้าตั้งตารอกันได้เลย
อ้าว หายไปอีกแล้ว รีบตามไปกันเถอะ
ลองลุ่มหลงในกลิ่นนี้ดูสิ
แช่แข็งทุกสิ่ง
ลองลุ่มหลงในกลิ่นนี้ดูสิ
แช่แข็งทุกสิ่ง
ลองลุ่มหลงในกลิ่นนี้ดูสิ
แช่แข็งทุกสิ่ง
ฉันเยือกเย็นและเงียบงัน สบายใจที่สุด
แช่แข็งทุกสิ่ง
นี่คือการไถ่บาป
แช่แข็งทุกสิ่ง
นี่คือการไถ่บาป
แช่แข็งทุกสิ่ง
พอต้นแห่งผนึกมีบาดแผล ราชา
มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงกัน
ในขณะที่ราชาผู้โง่เขลาหืดขึ้นคออยู่หน้าต้นแห่งผนึก ก็มีคุกกี้ที่ตั้งหน้าตั้งตามุ่งหน้ามาเพื่อเผชิญหน้ากับเขา และนั่นคือ ผู้ที่แสนสง่าผ่าเผย และละเอียดอ่อนพร้อมทั้งซึ่งก็คือข้า คุกกี้ชาโดมิวนั่นเอง คุกกี้ชาโดมิวไม่สามารถให้อภัยราชาผู้โง่เขลา ที่คอยรังควานเหล่าคุกกี้ผู้เขาก็เลย ตั้งใจว่าจะกำจัดราชาผู้โง่เขลา และช่วยเหลือเพื่อนๆของเขาให้ได้
ชัยชนะกับสมบัติมันเป็นของคู่กัน
ดอกหญ้าทุกดอกที่อยู่เคียงข้างข้า จะเบ่งบานเพื่อเจ้าเพียงเท่านั้น
แช่แข็งทุกสิ่ง
ลุ่มหลงในกลิ่นนี้ดูสิ
แช่แข็งทุกสิ่ง
ลุ่มหลงในกลิ่นนี้ดูสิ
ชนะ แล้วเหรอ
คุกกี้ชาโดมิวตัวเอกผู้ยิ่งใหญ่จะมีตอนจบแบบไหนรอคอยพวกเราอยู่กันถ้าจะให้ช่วย spoil ผู้ชมทุกท่านที่ลุ้นกันสุดๆสักหน่อยแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าราชาผู้โง่เขลา ไม่มีทางชนะ
เดี๋ยวนะ ฉันว่าราชาผู้โง่เขลาน่าจะชนะ
นี่คุกกี้ผู้กล้าหาญต้องเรียกว่าราชาพูดสิ
โอ้ยก็คุกกี้ชาโดมิวเรียกแบบนั้นฉันก็เลย
อย่าไปหลงเชื่อในกลลวงนะคุกกี้ผู้
คำโกหกนี่เป็นอะไรที่มีพลังจริง
แช่แข็งทุกสิ่ง
ลุ่มหลงในกลิ่นนี้ดูสิ
โอ้มาแล้วมาแล้วตัวเอกของขอเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยเร็ว
ข้าไม่สามารถเมตตาเจ้าได้เลยแม้แต่นิดเดียว ข้าจะใช้พลังเพื่อสยบความชั่วร้ายนั่นอีกครั้งให้ได้เลย
ถ้าท่านจะขึ้นมาบนเวทีด้วยตัวของท่านเอง ข้าก็ต้องอ้าแขนต้อนรับท่านอยู่แล้วสิ
แช่แข็งทุกสิ่ง
ลุ่มหลงในกลิ่นนี้ดูสิ
แช่แข็งทุกสิ่ง
ลุ่มหลงในกลิ่นนี้ดูสิ
อำนาจแห่งเทพ แช่แข็งทุกสิ่ง
แด่ราชินีของข้า
ลุ่มหลงในกลิ่นนี้ดูสิ
โจมตีเท่าไรก็ไม่
ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วล่ะ เพราะข้าไม่มีทางเลือกอื่น
นี่มัน ใช่แรงจากพลังปีศาจโบราณที่เคยได้ยินแต่เรื่องเล่า
คุกกี้เซนลิลลี่ คุกกี้เพียววานิลา ทนเดี๋ยวข้าจะเตรียมโจมตีครั้งสุดท้ายในระหว่างนั้นเอง พลังที่ปล่อยพลังของผู้พิตัวข้าเองก็ไม่ได้ใช้พลังนี้ มานานมากแล้วเหมือนกัน นี่อาจจะ เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของข้าก็เป็นได้สินะ
แช่แข็งทุกสิ่ง
แด่ราชินีของข้า
ลุ่มหลงในกลิ่นนี้ดูสิ
แช่แข็งทุกสิ่ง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 
ลุ่มหลงในกลิ่นนี้ดูสิ
มัมมี่
ฟาบาท
เดี๋ยวข้าช่วยกันเอาไว้เอง เรื่องการโจมตีครั้งสุดท้ายนะ
ข้าจะเอา เจ้าไปด้วย พร้อมกับ ลมหายใจ เพื่อ
อะไรกันเนี่ยไม่รู้จักเจียมตัวเลยนะ
ยิ่งใหญ่สุดๆไปเลย
การโจมตีครั้งสุดท้าย ที่รวมเอาพลังทั้งหมดของผู้พิทักษ์
นี่มันคือพลังของผู้พิทักษ์ต้นแห่งผนึกนี่
แต่ถ้าอย่างนั้น ชีวิตที่เหลืออยู่ของฟาบาทก็จะ
สรุปว่ากำจัดคุกกี้ชาโดว์มิลได้แล้ว
ไม่ใช่ หรอก
ฟาบาท
คุกกี้ เซนมานี่สิ ฟังข้า ให้ดีนะ
ฝ่าบาท
หากข้า สิ้นชีพลง ต้นแห่งผนึก ก็จะสูญเสียพข้าเอง ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ จะมีพระเจ้าช่วย รับเอาพลัง
ฝ่าบาทไม่ได้นะ ยังไงก็ต้องหาทางฟื้นฟูส
ไม่มีเวลา แล้วโลกแห่งคุกกี้ ที่ข้า
แต่ว่าข้า ข้าเป็นแค่คุกกี้ไร้ค่า ที่มีแถมทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เป็นเพราะข้า
อย่าร้องไห้ไปเลย คุกกี้เสียข้านึกถึง ตอนที่เจ้า ไม่รู้ทำไมถึงได้หัวรั้นขนาดนั้น คุกกี้เซนลิลลี่ ที่มุ่งมั่นคือผู้ที่ ข้ากำลังข้าไม่เคยที่จะสงสัย ในตัวเจ้าเลยสักครั้งคุกกี้ที่สามารถสืบทอดเจตนารมณ์คงมีเพียงเจ้าเท่านั้น
ข้า ขอน้อมรับคำสั่ง กลีบดอกไม้บานสะพรั่ง
ท่านราชา
ตะเกียกตะกายในที่สุดก็หมดหน้าที่ในฐานะผู้
เสียงนี้มัน
น่าจะยังอยู่ที่ไหนสักที่แน่ๆเลย
ข้าจะไม่ให้อภัยเป็นอันขาดเลย
คุกกี้เซนลิลลี่
ข้าจะต้อง สยบให้ราบคาบให้ได้
แช่แข็งทุกสิ่ง
ลองลุ่มหลงในกลิ่นนี้ดูสิ
แช่แข็งทุกสิ่ง
แห่งเทพ
มัมมี่
ลองลุ่มหลงในกลิ่นนี้ดูสิ
แช่แข็งทุกสิ่ง
แด่ราชินีของข้า
พลังของต้นแห่งผนึกได้หมดสิ้นลงแล้ว เพราะฉะนั้น เพื่อนสนิทมิตรสหายของข้า เหล่าบีสผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย
กลีบดอกไม้บานสะพรั่ง
นำมาให้ข้า แล้วเจ้าจะได้สมบัติล้ำค่าเป็นของตอบแทน เชิญซาบซึ้งได้ตามสบาย